สวัสดีครับ ก็ห่างหายไปนานนะครับ กับการอัปเดตพอร์ตการลงทุนนะฮะที่ผ่านมา การเมืองนี่ร้อนแรงก็เลย เล่นตามกระแสหน่อยไม่ใช่เหรอฮะ คนเราทุกคนก็ต้องเป็นพลเมืองที่ดีเนาะ นั่นแหละฮะก็ออกมา take action อะไรหลาย ๆ อย่างนะฮะในเรื่องการเมือง 2 คลิปนะฮะ ก็จะบอกว่าการเมืองมันเป็นเรื่องของทุกคนนะฮะ ถามว่าการเมืองเกี่ยวกับการลงทุนไหม เกี่ยวเต็มๆนะฮะเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าพอการเมืองมาเสร็จคลิปหลุดวันพุธหุ้นลงนะฮะหุ้นไทยลงไปเจอเรื่องภายนอกยังไม่พอนะฮะเจอเรื่องภายในนะครับของรัฐบาลเราอีกก็ลงไปสุดไปสุดไปมันเกี่ยวแน่นอนนะฮะ อ่ะโอเคมาเริ่มกันด้วยนะฮะก็ ไม่ใช่วันนี้ในอดีตหรอกนะฮะทริปสวิตเซอร์แลนด์มันจบไปแล้วนะครับแต่ผมขอเอาภาพวอลเปเปอร์ของอันนี้ฮะนะครับทางเดินไม้นะครับผมจำชื่อไม่ได้แล้วที่เมืองลูเซิร์นนะฮะอันนี้นะครับสวยงามมากนะครับ ยังอยู่ในทริปสวิตเซอร์แลนด์ดินแดนในฝันนะครับนี่ฮะ เป็นตอน3นะฮะของวันที่8มิถุนา2551หรือ2008นะครับ ช่วงเช้าเที่ยวแบรนด์หรือเบิร์นนะคนไทยเรียกเบิร์นนะเพราะเขาอ่านว่าแบรนด์นะเมืองหลวงของสวิต ที่ถูกลืมเพราะอะไร เพราะเวลาพูดถึงสวิตเซอร์แลนด์พวกเราจะนึกถึงซูริกซูริกใช่ไหมนะผมก็นึกถึงซูริกนะจริงๆซูริกไม่ใช่เมืองหลวงของสวิตนะฮะเมืองหลวงคือ เบิร์นกรุงเบิร์นหรือว่าเขาอ่านว่าแบรนด์นะฮะนะครับแล้วก็ช่วงบ่ายเที่ยวลูเซิร์นนะฮะโอเคก็ ไล่ไปเรื่อยๆนะครับจนมานี่ฮะโอเค เรียกว่าอะไรสะพานไม้คาเปลบรุกนะฮะก็อายุ600กว่าปีแต่อันนี้สร้างใหม่นะเพราะว่า ของจริงโดนเผาทำลายนี่ฮะผมไปถ่ายรูปที่เขาตั้งไว้ข้างๆอีกทีหนึ่งนะฮะ ภาพเก่าประวัติศาสตร์เมื่อโดนไฟไหม้นะฮะโอเคนะครับอ่ะโอเค ก็ ไปต่อที่อันนี้นะครับ พอร์ตการลงทุนฮะแน่นอนผมมีอยู่2ตัว SCB กับ TTB นะฮะ คร่าวๆแล้วกันไม่ลงรายละเอียดนะฮะโอ้โห ผมไปรับมา แล้วมันก็ลงมาเรื่อยๆไงก็ไปรับแล้วก็ขายไป ผมจะบอกว่า ต้องเล่นอย่างนี้ถูกแล้วหมายถึงตามที่ผมเล่นนะรับมาเสร็จคุณอย่าไปถือนานนะฮะแล้วขายไปบ้างนะไอ้เงินมันจะได้ไปไม่ไปจมนะฮะก็คือผ่องไปแล้วก็เอาเงินเพื่อมารับต่อแล้วสุดท้ายนะฮะแล้วก็วางตามพีระมิดแต่อันนี้ล่าสุดไม่ใช่พีระมิดแล้วนะผมดูตามว่าพอขาขึ้นก็มันปิดที่ 118.5 ใช่ไหมก็คืออันนี้ 1 2 นะฮะผมทำตาม step ของผมเลย มารับ 2 ช่องนะฮะผมไม่ไปรับ 118.5 หรอกผมไปขายนะฮะแล้วก็จะขายที่นี้ไอเนี่ยผมอาจจะโอเคสำหรับ SCB ผมตั้งไว้ตามนี้เพราะว่ามันจะได้คิวแรกๆนะฮะไม่ไปเปลี่ยนคิวมันไอ้นี่ที่เหลืออยู่นะ 5,700 ก่อนหน้านี้มันมี เป็นหลักล้านกว่า 2 ล้านนะแล้วก็เอามาตั้งรับนะฮะคุณต้องตั้งรับนะฮะเพราะว่าถ้ามันลงมาคุณก็จะได้ของที่ลงไอ้นี่คือลงหรือย่อในแนวโน้มขาขึ้นนะหมายถึงขาขึ้นช่วงนี้นะเพราะว่าวันนี้หุ้นดีดเข้าไปนะโอเคนะครับ แล้วก็เห็นไหมขนาดแค่นี้โอเค 7,000 นะฮะแต่ยังดูที่นี่ไม่ได้นะฮะผมกลับไปที่ TTB ก่อนนะฮะ TTB ผม ต้องบอกว่าแสบเหมือนกันนะฮะโอเคผมรู้ characteristic ของ TTB แล้วจะไม่เหมือน SCB ซะทีเดียวนะฮะขึ้นมันขึ้นหลายช่องยาวแต่ลงก็ลงหลายช่องยาวจริงๆเพราะว่า มัน1จุดกว่าไงนะฮะแล้วมันก็ลงเร็วนะฮะแต่ถามว่า <laughs> ติดดอยไหมไม่ติดนะฮะไม่ติดนะฮะสุดท้ายเนี่ย ตั้งแต่ต้นทุนผมไล่เนี่ย 1.95 แต่ผมซื้อเป็นสามเหลี่ยมนะนั่นหมายความว่ามันจะเฉลี่ยต้นทุนที่อันล่างๆนะแล้วผมก็ขายไปอาจจะ SAP ก็ได้ short against port ขายไปแล้วมารอรับข้างล่างอะไรประมาณนี้นะฮะ ซื้อซื้อขายขายอ่ะซื้อซื้อขายขายนะคุณต้องทำอย่างนั้นอย่าหยุดนิ่งนะฮะอันนี้ต้นทุนเก่ายังเห็นเลยต้นทุนเก่า 1.88 แล้วทำไมผมไปได้ต้นทุนใหม่สูงกว่ามันต้องเข้าฮะนะครับมันต้องเข้าเพราะว่าเรามองเป็นแนวโน้มขาขึ้นอย่าลืมนะมันมาจาก 1.98 นะฮะโอเคเราอาจจะไม่นับก็ได้เราอาจจะนับแค่ 1.95 ก็ได้นะฮะ มันไปอยู่แล้วฮะนะฮะผมต้องทยอยแบบเอาจากข้างบนน่ะมาตั้งขายแบบข้างล่างข้างล่างล่างแต่ก่อนหน้านี้ก็คือขายไปแล้วนะมันลงไป 1.85 หรือ 1.84 นะโอ้โหมันลงหลายช่องเลยทีเดียวนะฮะก็ตั้งรับไว้นะครับ อ่ะโอเคผมจะไปเร็วๆเนาะอันนี้ไม่มีอะไรนะครับ แล้วก่อนที่จะไปต่อนะฮะผมให้ดูอันนี้นั่นก็คือ อันนี้นะฮะผม capture มาจริงๆผม cap ทุกวันอยู่แล้วแหละนะฮะ ผม cap ทุกวันเพราะไม่ cap 6:30มันจะไม่เห็น volume แล้วนะฮะนี่นะครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนสีแล้วกันเดี๋ยวมันจะกลายเป็นว่าสี คล้ายกัน volume นี่ฮะเท่าไหร่ฮะ 52,800 ล้านถือว่าเยอะนะถือว่าเยอะนะครับแล้วก็ โอ้โหไปปิดที่ 1100เหมือนกับล็อกสเปคเลยอ่ะ 1,100 จุดน่ะโอ้โหสุดยอดนะฮะบวกมา 3.50% เห็นเขาบอกว่าเป็นการบวกในวันเดียวที่ ไม่ได้เยอะขนาดนี้นานแล้วนะฮะบวก 37 จุดนะ หรือคิดเป็น 3.50% นะฮะโอ้โห ทั้งวันบวกนะครับทั้งวันบวกนะฮะโอเคนะฮะ อันนี้คืออะไรอันนี้คือภาพนะครับโอเคผ่านไปนะฮะเพราะว่าถ้าเอาให้ดูกันตรงเนี้ยมันจะไม่เห็นนะฮะเพราะฉะนั้น ผมกลับไปที่อันนี้ฮะ นี่ฮะผมให้ดู ไม่เห็นไง ถูกต้องไหมมันกลายเป็นใน volume ของไอ้ DR แล้วฮะ DR ที่เทรด ตอนกลางคืนก็คือของสหรัฐนะฮะโอเคนะครับ ก็ลบไปอ่ะไปดู watch list นะฮะ ก็คร่าวๆแล้วกันนะฮะ SCB TTB ก็ตามนี้ฮะตามนี้แต่ถามว่า มันบวก2บวก3ก็จริงเนี่ยแต่ผมก็ไม่ได้2ได้3หรอกผมแค่อะไรอ่ะแค่เอาทุนคืนมาหรือได้กำไรนิดหน่อยแค่นั้นเองนะฮะเพราะ ว่าผมไปรับที่สูง เพราะฉะนั้น ผมเคยทำผิดพลาด เมื่อปี 2023 ก็คือ ผมเห็นว่า SCB มันลงไปเยอะๆแล้วผมไปคัดไงนะฮะโหหลายแสนเลยอะจนเนี่ยสุดท้ายต้องมาตามคืนเนี่ยไอ้นี่ก็คือ 2025 และ 2 ปีนะฮะแต่อย่างที่บอกก็คือผมคืนมาแล้วครึ่งหนึ่งนะฮะ จากลบ20เป็นประมาณลบ 10% แล้วนะโอเคนะฮะเพราะฉะนั้นครั้งนี้ไม่มีการผิดพลาดแน่นอนนะฮะ ลงมาก็รับเห็นลงมาอีกทีหนึ่งก็พยายามรับห่างๆแล้วไม่ใช่ว่าช่องต่อช่องแล้วนะฮะหรือถ้ารับติดๆก็ไปทุ่มเอา ที่ช่องล่างๆนะฮะมันจะได้ต้นทุนที่ต่ำๆนะฮะโอเคตามนี้นะฮะแล้วก็มีไอ้เจ้า DR นะครับ DR 4 ตัวนี้โอเคเดี๋ยวให้ดู รายละเอียดในอีกบัญชีหนึ่งนะฮะโอเคนะครับ ตามนี้แล้วก็ ผมให้ดู portfolio เลยนะครับ portfolio มีอะไรไล่กันดูเลยนะครับ ผมเปิดทั้งหมดเลยละกัน SCB วันนี้ขายอย่างเดียวฮะเพราะรับมาเต็มๆนะฮะ ขายอย่างเดียวขายเฉลี่ย 117.75 นะครับ 117.75 8,000 อาจจะมองว่าเอ๊ะ ทำไมมัน 118.5 เราไม่รู้ไงเราไม่รู้ว่ามันไป 118.5 หรือเปล่าแต่ 118.5 ก็มีนะฮะผมตั้งราคาขายตั้งแต่ 117.5 118 118.5 นะฮะแล้วผมก็คำนวณมาแล้วว่า ถ้าตั้งตามนี้นะครับราคาขายทั้งหมดเฉลี่ยมันจะสามารถ พลิกเป็นกำไรได้แต่ก็ไม่ได้เยอะอะไรเท่าไหร่หรอกแต่ไม่ขาดทุนแน่นอนนะฮะโอเคคราวนี้เพื่อความมั่นใจอย่างที่ผมบอกก็ต้องไปรับไงเผื่อมันลงมาเราก็จะได้มีของเพื่อไป ขายต่ออีกทีหนึ่งถ้าไม่รับมันจะกลายเป็นว่าถ้ามันไม่ขึ้นไปกินเนี่ย แล้วเราก็กลายเป็นว่าติดหุ้นอีกแล้วเพราะฉะนั้นมันควรไปรับที่ต่ำๆด้วยนะฮะโอเคตามนี้แต่วันนี้ SCB ขึ้นอย่างเดียวลงไม่มากนะเพราะฉะนั้นจะเห็นฝั่ง sell อย่างเดียวนะฮะไม่มีฝั่ง buy เลยนะครับโอเคนะครับแต่ผมสามารถผ่องถ่ายไปแล้ว 900,000 นะฮะ โอเคนั่นหมายถึงกำไรล็อกกำไรไปแล้วนะครับมาต่อที่ TTB ครับ TTB มี2ฝั่งเลยนะฮะ TTB ไล่ไปดู TTB ที่หน้าจอนะฮะ TTB ตั้งแต่ผมตั้งขาย 1.88 ผมไม่แน่ใจละ88 มั้งมันเปิดมา 1.89 หรือ 88 อ่ะนะฮะไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะดู sell ก่อนแล้วกันนะ sell ก็ 700,000 นะฮะก็คือ 1.4 ล้านนะครับเฉลี่ยแล้ว 1.89 นะฮะ ทศนิยมมันอาจ893 89 อะไรเราไม่รู้หรอกนะฮะเพราะว่ามันปัดเหลือ2ตำแหน่ง ไป buy ได้มา2ครั้งนะฮะได้ 1.88 ทั้ง2ครั้งมั้งพอมันไปที่ 1.91 เนี่ยนะฮะผมขายได้ 1.91 ด้วยนะครับ พอดีเนี่ยทั้ง2อันมันดันไปปิดที่ราคาสูงสุดของวันก็โอเคแหละนะฮะแต่ก็คือผมไปขายได้ในระหว่างวันนะผมไม่ได้ขายราคาปิดเพราะฉะนั้นผมไปขายเสร็จผมก็มาตั้งรับก่อนไงมันก็วนไปอย่างนี้ไงผมก็จะได้คิวแรกๆนะโอเคนะครับแค่ดูตรงเนี้ยรับ100รับ 1.88 นะครับไปขาย 1.89 ดูยังไงก็กำไรแล้วใช่ไหมฮะโอเคตามนี้นะฮะ พอเวลาช่วงที่แบบว่าเรา ต้นทุนอาจจะเป็นรองคนอื่นเขานะฮะเพราะว่าเราไปติดที่สูงๆเนี่ยอย่าไปเสียดายที่สมมุติเรารับที่ 1.88 เราตั้งขายเลยฮะ1ช่อง 1.89 รับ 1.87 เราไปตั้งขายเลยครับ 1.88 อย่าเพิ่งไปเสียดายนะครับขายแบบซื้อๆขายๆอย่างเงี้ยดีนะฮะเพราะว่าถ้าสมมุติเราไปตั้ง2ช่องแล้วเนี่ย มันอาจจะไปไม่ถึงทำให้เราค้างมีหุ้นค้างแล้วก็กลายเป็นว่าติดยาวด้วยนะฮะโอเคแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ติดได้เราสามารถที่จะ worst case เราไปรอที่ปันผลได้อันนั้นคือ worst case ที่สุดซึ่งผมบอกแล้วไงว่า เวลาผมเล่นเนี่ยไอ้หุ้นปันผลธนาคารมันไปไม่ถึงตรงนั้นจริงๆนะฮะหมายถึงว่ามันสามารถออกก่อนด้วย capital gain ติดมือไปนะครับโอเคนะครับ คราวนี้ไปดูที่ portfolio เลยนะฮะ portfolio เลยนี่ครับนี่ฮะ <laughs> ให้เห็นกันเต็มๆเลยนะฮะอันนี้จะเห็นไหมเนี่ย เห็นเนาะ เห็นนะ อาจจะไม่เห็นว่าเป็น SCB ช่างมันนะฮะ แน่นอนฮะอันนี้ครับ นี่ฮะเป็นไงฮะ เป็นไงล่ะครับ ก็เต็มๆฮะ 20,000 22,000 อย่างน้อยๆ realize ก็ได้กำไรมาพร้อมกับต้นทุนคืนมาแล้วนะฮะจาก 30,000 กว่านะฮะนะครับจาก 30,000 กว่าแล้วก็ แยกไป TTB TTB อาจได้ไม่เยอะเท่าไหร่เพราะว่า ค่อนข้างอย่างที่ผมบอกว่ามันลงมาลึกไงผมไปติดสูงๆผมก็ได้มาแค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ส่วน SCB นะฮะ SCB มีการขายออกไประหว่างทางมันก็สามารถที่เอาเงินมารับใน จุดที่ลงมา115 115.5 รู้สึก115ผมตั้งแต่ผมไม่ได้นะผมไปได้ไม้ 115.5 สองครั้งมั้ง 3,000 4,000 หุ้นหรือ2ครั้งเนี่ยประมาณนี้ถือว่าโอเคเลยแหละนะฮะโอเคเลย โอเคเนาะตามนี้นะฮะแต่ทั้งหมดเนี้ยก็ไปเชื่อไม่ได้นะฮะเพราะว่ามันจะมีการเปลี่ยนต้นทุนตลอดในแต่ละวันนะมันใช้ไฟโฟก็คือพอเราขายไปมันก็จะมองว่าไอ้ที่เราขายไปนั่นคือไอ้ช่วงที่เราซื้อมาครั้งแรกซื้อมาครั้งแรกมันคือต้นทุนสูงไง เพราะฉะนั้นพอเอาออกไปต้นทุนมันก็จะต่ำลงเพราะฉะนั้นดูว่าได้เปอร์เซ็นต์เยอะไม่เยอะมันก็อาจจะผิดเพี้ยนนะฮะแต่ถามว่าต้องดูอะไรมาดูตรงนี้นะฮะอันนี้ถือว่าเรียบร้อยแล้วนะโอเคนะฮะ ก็ไล่ดูตามนี้เสร็จปุ๊บสุดท้ายนะฮะสุดท้ายก็ต้องมาดู dashboard นะฮะอันนี้นะครับ dashboard นะครับคืออะไร dashboard ประจำวันอังคารที่24มิถุนายน2025วันนี้มีความสำคัญอะไรวันเปลี่ยนแปลงการปกครองมั้งนะฮะยื่นรัฐธรรมนูญหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะผมก็จำรายละเอียดไม่ได้นะฮะ อ่ะในส่วนที่เป็นสตรีมมิ่งที่เล่นหุ้นอยู่2ตัวนะฮะไม่นับที่เป็น DR นะ308นะครับ308ก็จริงๆอ่ะมันเคยไปทำที่323นะฮะมันกลับไปที่นั่นไม่ได้เพราะว่า อย่างที่บอกมันลงมาเรื่อยๆโอเค308ก็ถือว่าโอเคแล้วแหละนะฮะ308นะครับที่ดามไม่เปลี่ยนแปลงแล้วเพราะว่าผมไม่เล่นอะไรที่เป็นกองทุนแล้วนะครับที่ดามก็มันก็จะเป็น294มีแค่ไอ้ดอกเบี้ยมาเพิ่มแค่นั้นเองนะฮะคราวนี้ มูลค่าที่ดามมันจะเหลือ 17,000 นะฮะเพราะว่าผมเอาก่อนหน้านี้ผมเอาออกมา 100,000 แล้วเอาออกมาอีก 400,000 ไปเข้าอันนี้นะ <laughs> เพื่อไปเล่นในหุ้น SCB กับ TTB อย่างเดียวนะฮะอย่างที่บอกว่ามันลงมาเยอะๆเราก็เอาเงินทุนตรงนี้โยกไปนะฮะโอเคมันก็จะเหลือ 17,000 ส่วน ADR อีกบัญชีหนึ่งนะฮะรวมแล้วเท่าไหร่ 300,000 นะครับ 300,000 ก็คือต้นทุน 300,000 แล้วก็อันนี้ผมขอฟีดไว้นิ่งไว้มันคำนวณยากเพราะว่ามันมี DR ที่เป็น BYD อ่ะนะฮะมัน dilution effect นะฮะมันลบมา 33% ก็จริงแต่มันจะมีปันผลกับหุ้นปันผลให้ซึ่งผมไม่สามารถคำนวณได้เพราะว่าถามทางบัวหลวงเขาก็ ตอบมาไม่เคลียร์ แล้วไปเข้าวันที่22สิงหาด้วยอันนี้ยังไม่จบมิถุนาเลยแล้วต้องกรกฎาคือผมไม่สามารถคำนวณได้ว่าเงินมันจะเท่าไหร่คือเขาบอกคร่าวๆ2จุดอะไรต่อหุ้นน่ะแต่หุ้นปันผลจะได้หรือเปล่าหรือว่าเขาจะเอาหุ้นปันผลที่บริษัทแม่แจกมาขายคืออะไรเนี่ยมันมีหลาย option ผมเลยแบบ freeze ไว้ก่อนช่างมันแต่คิดว่าไม่มีปัญหาอะไร อย่างน้อยๆก็ไม่เสมอทุนก็ได้กำไรมาเพราะฉะนั้นนะฮะ เราผ่านไปก่อนมาดูอันนี้ฮะ6หลักสุดท้ายนะครับ648 847ใกล้เคียงกับของเดิมที่ทำได้เท่าไหร่ฮะ662นะฮะแค่นี้ก็ดีแล้วฮะอ้าวปรบมือนะครับเย่นะครับไม่ได้ปรบมือนานเลยนะฮะ แล้วสิ่งที่ผมประทับใจมากที่สุดคือมันตกลงไปลบ 11% น่ะแต่ณวันนี้มันกลับมาลบ 9.94% เป็นตัวเลข1หลักแล้วอ้าวปรบมือเย่นะครับเย่ อ่ะอัตราแลกเปลี่ยนก็ช่างมันนะฮะก็แต่ก็คือใส่ไว้นะครับ เดี๋ยวต่อไปให้ดูเลยนะฮะกราฟการลงทุนนะฮะผมไปเลยนะกราฟการลงทุน อันนี้นะฮะตั้งแต่ต้นปีก็คือ year to date เนี่ยแหละผมยืดขยายมันเลยนะก่อนหน้านี้มันจะมีแค่นี้ใช่ไหมอันนี้ผมยืดไอ้กราฟมันนะฮะอันนี้ ตั้งแต่ต้นมานะฮะจะเป็นอย่างนี้นะครับพอยืดมาอย่างที่บอกเนาะ เส้นระหว่างเส้นคือ 100,000 นะไล่ไปเรื่อยๆตกลงมานะ ไล่ไปเรื่อยๆตกลงมานะขึ้นไปขึ้นไปปุ๊บ อันนี้ฮะ วันอังคารที่17พอวันพุธที่18ที่คลิปหลุดนะฮะ นี่ฮะยาวเลยฮะตอนบ่ายเทขายกันนะเทขายกันผมก็รับสิครับ ก็แล้วก็มีขึ้นมาบ้างก็ไปขายอ้าว มี อิหร่านตอบโต้ มีอิสราเอล โจมตีอิหร่านอีกอ้าวลงมาอ้าวมีอิหร่านตอบโต้ อิสราเอลพร้อมกับล่าสุดเมื่อคืนนะฮะยิงฐานทัพสหรัฐที่กาตาร์อีกโอ้โหอะไรจะขนาดนั้นมีลงแล้วขึ้นแล้วมีลงอีกทีนึงแล้วขึ้นนะฮะแต่ผมบอกไว้แล้วไงถ้าคุณเชื่อมั่นในหุ้นปันผลโดยเฉพาะหุ้นปันผลแบงก์2ตัว SCB ไม่ต้องพูดถึง ผมได้มาหลายล้านแล้วนะฮะอันนี้ไม่ได้อวยตัวเองนะฮะแต่พูดความจริงผมเลยเชื่อมั่นข้อผิดพลาดที่เคยคัดไปอย่าไปคัดสุดท้ายมันกลับมาแล้วมันก็กลับมาจริงๆนะฮะแต่ไม่ใช่อยู่เฉยๆคุณต้องเอาเงินที่มีอยู่ไปรับ ไอตอนที่มันลงมาเยอะๆด้วย115เนี่ยไปรับถามว่ามีใครรู้ไหมไม่รู้ก็รับไว้ก่อนมันอาจจะ115ก็ได้หรือลงมา113ผมไม่รู้แต่ครั้งนี้มันต่ำที่สุดที่115เพราะก่อนหน้านี้ลงมา117ผมก็รับอ้าวลงไปอีกเหรอ115ผมก็รับแต่ได้ 115.5 ช่างมันนะรับเป็นสามเหลี่ยมช่างมันแต่คิดว่ามันจะกลับมาแล้วกลับมาแล้วคุณรีบใส่เลยคิดรีบใส่เลยเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเริ่มขึ้นนะฮะอย่างเช่นวันนี้นะฮะโอเคก็ตามนี้นะฮะดูกราฟจะเห็นเลยมันอาจจะไม่เท่าประมาณตรงเนี้ย เดือนก่อนที่เท่าไหร่นะ662หรือ663ไอ้นี่648นะถือว่าโอเคแล้วนะผมถือว่าโอเคแล้วเพราะยังเหลือที่จะสามารถขายในราคาสูงได้อีกนะฮะกลับไปดูอีกทีนึงนะครับกลับไปดูอีกทีนึงนะครับ648 847นี่ฮะแต่นี่ฮะยังมีอยู่นะครับตั้งไว้นะครับขึ้นอยู่กับว่าผมเชื่อมั่นมากน้อยแค่ไหนว่าวันต่อไปจะขึ้นไปอีกถ้าผมเชื่อมั่นมากผมอาจจะเอาตรงนี้โยกขึ้นไปขายด้านบนก็ได้นะฮะแต่ SCB ผมคำนวณแล้วมันได้กำไรพอประมาณแล้วนะถ้าขายด้วยอันนี้ผมอาจจะไม่ทำอะไรนะ SCB แต่ TTB นี่ผมตามแผนไว้แล้วนะฮะ ผม mark ไว้ว่าไอ้ที่ตั้งขาย 1.91 มันปิดที่ 1.91 ด้วยนะแต่โอเคผมขายไปแล้วบางส่วนแล้วก็อันนี้เข้าคิวไม่ถึงนะผมอาจจะเปลี่ยนไป 1.93 แล้วว่า 1.92 เนี่ยที่มีอยู่ 3 ไม้เนี่ยผมอาจจะเอาไม้หลังๆไอ้นี่ไม้หลังๆใช่ไหม80 200 80,000เนี่ยกับ 100,000 หรืออะไรเอาไปข้างบนก็ได้นะครับ ไอ้นี้เฉลี่ยมันอาจจะมากขึ้นเดี๋ยวต้องคิดอีกทีนึงนะฮะต้องดูแนวโน้มแล้วก็มารับตามนี้ไอ้นี่ไม่ค่อยเป็นสามเหลี่ยมแล้วนะเพราะว่าผมดูว่ามันเป็นขาขึ้นก็ใส่ยังไงก็ได้ขอให้มีหุ้นเยอะๆนะฮะประมาณนั้นนะครับอ่ะกลับมาที่ตัวมือถือเข้าสตรีมมิ่งอีกครั้งหนึ่งครับ แล้วก็ไป more นะฮะผมต้องการให้เห็นกันไปเลยนะฮะเห็นอะไรก็อีกบัญชีหนึ่งครับ หยวนต้าเป็นบัญชีDR นะฮะแล้วก็ผมซื้อใหม่วันนี้เป็น Cat L ด้วยนะครับเข้าไป portfolio เลยนี่ฮะ แต่เสียดายดูดิเสี่ยวมี่ 12.98% นะแต่จริงๆผมขาย ลดความเสี่ยงไปแล้วก่อนหน้านั้นแล้วมันก็ลงมาแล้วผมก็ไม่กล้าเข้าเพราะว่ามันยึกยักยึกยักไม่เป็นไรผมก็ไม่ได้เสียดายอะไรนะมันแค่10หุ้นเองนะ6บาท ผมเอาไว้ดูเฉยๆ Microsoft นี่ผมให้ดูเฉยๆให้ตัวเองดูเฉยๆนะผมไม่สนใจอยู่แล้วเพราะว่า หุ้นอเมริกาตอนนี้ผมรู้สึกมันสวิงมากผันผวนไม่กล้าเล่นนะฮะไม่เล่นเลยเล่นหุ้นจีนดีกว่า อันนี้ BYD อย่างที่บอกนะครับ มันลงมาลบ 33% เพราะว่าจากอะไรอย่างที่บอกเนาะจากไอ้ dilution effect มันมีหุ้นเพิ่มทุนเข้ามาด้วย แล้วก็มีปันผลที่เป็นมีหุ้นเพิ่มทุนแล้วหุ้นปันผล แล้วก็ปันผลที่เป็นเงินสดอีกโอ้โห แน่นอนว่ามัน dilute แน่นอน ซึ่งราคาลบ 33%ก็คืออย่าไปกลัวนะฮะบางคนกลัวนะครับ ซึ่งความเป็นจริงนะรวมกับไอ้เงินปันผลที่เราได้ในอนาคตนะ ยังไงยังไงมันก็เท่าทุนกันได้กำไรนิดหน่อย เพราะว่ายังไงยังไงมันต้องขึ้นไปอยู่แล้ว อันนี้ผมให้ดูเลยนะฮะ BYD วันนี้มันขึ้นมา 3.25 จริงๆ มันไป peak ที่ 2%เอ้ยที่ 4%ด้วยนะฮะ โอเคไม่เป็นไรนะฮะ ผมดูอันนี้ 5 วีกับ 1 เดือนนะฮะ เนี่ยมันมาตรงนี้ตั้งนานดีนะที่ผมยอมอดทนไม่เหมือนแต่ก่อนที่ cut ทิ้งไป ก็เพราะเราแยกบัญชีไง เราก็อ่ะช่างมัน ไม่สนใจมันแล้วก็ได้วงเงิน 300,000 แค่นี้อ่ะปล่อยมันไปนะฮะ เพราะผมไปหวังอันนี้ไงนะครับ อย่าง อันนี้นะครับ ยาวยาวอีกแล้วนะครับ โอเค ถ้าณตรงนี้สมมุติเอาแบบ ideal case เลยเนี่ย21.9%แน่นอนผมว่ามันก็ไม่ถึงหรอก เอาแบบ ไอ้เส้นอันนี้ที่มันเคยมานะ เนี่ยก็ 10%แล้วเนี่ย ร้อยเท่าไหร่เนี่ย143อะไรเนี่ยของวันที่ 11 นะ อะไรประมาณเนี้ย นะมันก็เราก็ออกบางส่วนก็ได้อะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะกลับมาที่อันนี้มือถือนะฮะ BYD วันนี้ไปเข้า CatL ผมอุตส่าห์ตั้งใจซื้อของ InnovestX นะครับ เป็นโบรกเกอร์ที่ผมชอบแน่นอนผมชอบทุกผลิตภัณฑ์ของ SCB นะฮะไอ้นี่แต่ก่อนก็คือ SCBS นะฮะแล้วก็แยกบริษัทมาเป็น InnovestX แต่ดูแล้ว โอ้โห ปล่อยให้บัวหลวงเขาโปรโมท CatL 01 ไปจน ออกไปเมื่อวานแล้วคุณมาออกวันนี้ไม่ค่อยมีใครสนใจรู้ว่าคุณจะออกเลย การตลาดนี่ต้องไล่ออกเลยนะเนี่ย คือแย่มากเลยนะฮะอ่ะ แล้วอยู่ดีมันขึ้นไปแล้วก็ 5.15 นะ แล้วก็ลงมาปิด 5.05 ซะงั้นงงงง ผมดูแล้วถ้าสมมุติมันจะ Market Maker จะไม่เก่งเหมือนบัวหลวง ผมก็ไม่เอานะครับดู Cat L เดี๋ยวก่อน ดู Cat L นิดนึงนะฮะ อันนี้นะครับ 5.15 low 5.05 ก็คือค่า par นะฮะ เดี๋ยวให้โอกาสก่อนนะฮะ แต่ถ้าเอาอีกแล้ว ผมก็ไม่แคร์แล้วนะไปดูไอ้ Cat L ที่เป็นCATL ที่เป็น 01 ของบัวหลวงนะ เนี่ยฮะ เขาก็บวก 1.40 นี่นะฮะ volume 8 ล้านนะครับ เออ แล้วเจ้า Cat L 03 อันนี้ทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้ล่ะ CATL 23 นะฮะนี่ฮะเสมอตัวผมไม่รู้นะเกิดอะไรขึ้น 1.2 ล้านนะฮะ volume เขาน้อยกว่าอยู่แล้วเพราะว่ามาใหม่สดๆร้อนๆนะฮะอ่ะไม่เป็นไรนะครับรอดูแต่ผมให้ดูเฉยๆว่า อันนี้ฮะ CN Tech นะฮะก็คือเป็นคล้ายๆว่า อะไรอ่ะ ETF หรือ Index เฉพาะเทคจีนรวมกันนะฮะก็ถือว่า คุ้มค่ามาถูกทาง 2,600 นะเข้าได้ ไม่นานหรอกอาทิตย์ที่แล้วมั้งนะฮะพอเข้าตอนที่มันแบบมันลงมานะผมเห็นไอ้ index ที่เป็น ฮั่งเส็ง index เนี่ยมันตกมา236เนี่ยจำได้ไหม มันตกมาประมาณเนี้ยเนี่ย232เนี่ยนะฮะผมเอ๊ะจะเข้ากองทุนดีหรือเปล่าเพราะว่ามันเฉลี่ยนะฮะเพราะถ้า23นี่น่าเข้าไงนะฮะผมให้ดู3เดือนฮะ เนี่ยมันน่าเข้านะแต่ผม mark ไว้ที่22อะไรเนี่ยมันคงไม่ถึงตรงนี้หรอกนะฮะคงไม่กลับมาถึงถ้ามันเป็นขาขึ้นแน่นอนใช่ไหมขาขึ้นมันก็ทำ low ที่สูงขึ้นเนี่ย อ่ะ23สุดท้ายผมไปเข้าไอ้ CN Tech นะฮะ01ซึ่งเป็น ETF Tech จีนของบัวหลวงก็โอเคประทับใจนะฮะได้มา 3% 2,600 นะฮะ ยังตั้งไว้รับตอน26กว่าอยู่เลยแต่มันไม่ถอยมาแล้วนะฮะ มันเคยขึ้นไประหว่างวัน 3,000 ด้วยไม่เป็นไรยังไงมันต้องขึ้นไปอยู่แล้วนะเดี๋ยวผมให้ดูไอ้ คำสั่งที่ เนี่ย ผมก็ไปยกเลิกตรงนี้เพื่อที่จะเอาเงินไปเข้า CATL ไงนะฮะ อันนี้ 26.75 ยังอยู่มันไม่ลงมาแล้วนะฮะโอเคนะครับ ตามนี้นะแล้วก็ ไปเข้าไอ้เจ้า CATL ทั้งหลายแหละนะ โอเคให้ดูนะฮะ เพราะฉะนั้นกลับไปที่อันนี้อีกทีหนึ่งนะฮะอันนี้อีกทีหนึ่งก็ แต่ผมไม่อัปเดตตรงนี้แล้วผมรอให้จนไอ้ วันที่22สิงหาที่ ทั้งหุ้นปันผลหรือว่าเงินจ่ายปันผลเข้ามาสักทีพร้อมกับไอ้ตัวนี้ BYD ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นมันอาจจะขึ้นไปตรงนี้นะหวังว่าอย่างนั้นนะจะได้รู้ว่าตกลง จาก 100,000 เป็น 200,000 ที่เสียไปไอ้ที่ Google นะเนาะไม่พูดถึงแล้วนะฮะ 6,000 หรือไงเนี่ยโอ้โห แล้วก็เข้ามาใหม่ 100,000 นะฮะเข้ามาใหม่เนี่ย ผมได้กำไรผมไปใส่กำไรที่อ๋อ CN Tech เนี่ยแหละนะฮะรวมแล้วเป็นต้นทุน 300,000 เนี่ยสุดท้ายมันจะเท่าไหร่นะฮะถ้า value มันเป็น 300,000 2,000 3,000 ก็ถือว่าโอเคแล้วแหละ นะฮะเราไม่รู้ก็เลยฟีดไอ้ตรงนี้ไว้ก่อนนะฮะเป็นว่าหายไป 3,800 แค่นั้นเองรวมแล้วเป็นเท่านี้นะฮะ ก็นะครับก็คงหมดแล้วแหละนะครับที่จะเอามาฝากอาจจะผมขอปิดด้วยอันนี้ละกันกราฟนะฮะอันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเหมือนเดิมเลยนะครับว่าคุณต้องมั่นใจว่าหุ้นตัวไหน ที่ พื้นฐานดีแข็งแกร่ง ซึ่งแน่นอนหุ้นธนาคารตอนนี้ใครไม่รู้ก็บ้าแล้วนะ แต่ผมรู้มาตั้งนานแล้ว ตอนนี้ทุกคนก็รู้นะฮะ ดามเองก็จะมาบอกว่า รู้ไหมหุ้นไทยที่สมาชิก ดามซื้อมากที่สุด มีอะไรบ้าง 3 อันดับแรก อันดับ 1 SCB นะฮะ แต่ผมมันรู้มาตั้งนานแล้วนะฮะ อ่ะโอเค มันก็เลยเป็นอะไรที่มันลงยากมากๆ ลงคือรายใหญ่ออกเพื่อที่จะให้รายย่อยขายตาม แล้วเขาก็ไปรับที่ราคาต่ำๆนะฮะ หรือว่าเขา safe ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นนะ สุดท้ายเห็นไหมก็กลับมานะฮะ คุณต้องเชื่อมั่นตรงนี้ก่อนนะฮะ คุณต้องเชื่อมั่นตรงนี้นะครับ เพราะถ้าเชื่อมั่นตรงนี้หมายถึงว่าเชื่อแล้วมันเป็นสิ่งที่ถูกต้อง ที่คุณคาดการณ์นั้นถูกต้องเนี่ยมันก็กลับมาจริงๆนะฮะนะครับ คุณไม่ต้องไปเล่นในหุ้นปั่นแปะหุ้นอะไรผมไม่อยากจะบอกนะฮะ ไม่แต่โอเคผมเข้าใจว่า SCB มันหุ้นละเท่าไหร่อ่ะมันร้อยกว่าร้อยหุ้นมันก็หลักหมื่นใช่ไหมมันก็ โอเคสำหรับคนเงินน้อยมันก็เล่นไม่ได้หรอกอ่ะเล่นไม่ได้ก็เล่น TTB ไงมัน1จุดกว่าเนี่ย คุณก็มาเลือกเล่นนี้คือ characteristic อ่ะมันคล้ายๆการเป็นหุ้นธนาคารแล้วก็ปันผลดีด้วยนะฮะหรือคุณเล่น KTB ก็ได้20 กว่าหรืออะไรเงี้ยนั่นแหละฮะฝากไว้แค่นี้ว่าคุณอย่าไปกลัวลงมายิ่งซื้อเห็นไหมผมไม่กลัว SCB ลงมายิ่งซื้อ worst case ที่สุดมันยังไม่กลับคืนไปนะฮะติดดอยก็รอมันปันผลละกันนะฮะนะครับแต่ทั้งหลายทั้งแหล่นะครับผมสามารถออกไปโดยไม่ต้องรอปันผลด้วย Capital Gain นะฮะกำไรจากผลต่างราคาหุ้นติดมือไปด้วยนะครับโอเคครับมาอัปเดตกันแค่นี้นะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ